สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะโอ้โห นี่ครับวันนี้ครับ วันนี้กำลังเริ่มลงมือ ปลูกต้นไม้เนาะครับเนาะอ่าต้นทุเรียนก็มีเนาะครับเนาะต้นมะพร้าวก็มีต้นผักขะก็มีเนาะครับเนาะโอ้บักยงชิดก็มีต้นไผ่ก็มีต้นมะพร้าวก็มีเนาะมะพร้าวก็มีมีอย่างต้นอย่างนี้นี่นะ ปลาต้นขนุนกันมี บักมี่อันนี้ก็มีบักพร้าวโอ้มีบักส่วนสูแนวต้นนี้ยังไงถืออยู่หันต้นยังไง
ต้นชมพู่
ต้นชมพู่โอ้ อีหยังอันนี้นะ
อันนี้ไว้ปลูกตรงนี้
อะไรนี่ ต้นไผ่ ป๊าบพูดอะมีเบิดขวนคูแนวนะครับเนาะไปห้ามาเบิ่งทางปีกประเทศอีหยังกัน ป๊าด
กอกน้ำ
พูดอะ โว้มันเป็นอีหยังนี่นะต้นบักกอกน้ำบ่ดิ ต้นบักทุเรียนบักทุเรียนมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ยต้นบักทุเรียนอยู่บ้านอีแปงครับปีนาออกผลครับปีนาออกผลปลูกปีนี้ได้กินหมากปีหน้า <laughs> โอ้สามเดือนออกผลปลูกเอียงละทั้งคุณอา ต้นบักม่วงปาดคนงานเอียงมาแตกสวดสวดสวดอยู่ผู้ยกกระยกผู้ปลูกกระปลูกผู้ดาปาดเอาให้มันติดเด้อให้มันติดเด้อ
แผ่นดินไหวนี่เหยียบกันตาย
<laughs> ฮะ
แผ่นดินไหวเหยียบกันตาย
เออถ้าเป็นแผ่นดินไหวได้เหยียบกันตายครับแตกตื่นกันเบิดบุดา โอ้ยพากันปลูกครับต้นไม้พุดาปาดขาแรงมือละห้าร้อยครับว่า
แมน
โอ้ยนะครับเนาะปลูกจนเต็มเบิดให้หน้าสาโทนี่สองไร่สองงานสิบหกตารางว่านี่อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับพุดาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสองต้นพุดา อือหือพุดาเอาผู้ยกก็ยกผู้ปลูกก็ปลูกครับพุดาแต่กันสวดๆอยู่บัดนี้เอาโซลีกันอยู่บัดสมองนั้นก็สิปลูกพุ่นหมองนี่ปลูกพี่อยู่บัดนี้คือบ่เขียนแบบแปลนให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนว่าสิปลูกบ่งใดเป็นบ่งใดมันสิยากเด้
นี่ล่ะกำลังมันซึม
อืม พุดา
เมตรห้าสิบเนาะ
วันนี้คือเรา
เก้าครึ่ง
ลงละวานเนาะอ่าผมเห็นแต่ละวานดำหน้าอันนี้ละวานอัน
ข้างสระ
ปลูกต้นไม้เนาะเอาสิปลูกไสปลูกข้างสระบ่ต้นไผ่นั่น
อ่า ข้างคุณบ่
เออข้างพุ่น
อืมเอาอันนี้คือเป็นความรับผิดชอบของเคขาเด้อหรือไม่เกี่ยวกับผู้จัดการเด้อว่าปลูกตรงไหนตรงไหนอ่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีมาเจอแล้วว่าเอ้าไม่ได้ให้ปลูกตรงนี้นะตรงนี้ต้องใครจะได้ปลูกตรงนี้นะอันนี้คือไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมเด้อนี่เด้อ
เราก็ฮือไง
<laughs> พูดอะหน้าแดงเอาเบิดละครับพูดอะบ่แม่นถอมาสี่ห้าป๋องหรอบ่หรือจังได
ตากแดด
เออตากแดดพูดอะทุ่มเทขนาดครับอืมทุ่มเทขนาดอืมแต่ว่าเราเห็นในช่อง YouTube อาจจะสวยหน่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าอันนี้นะคือจริงๆครับอ่าของหนึ่งหรือไทยเลยนี่นะ ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาอะไรครับสุดสวน <laughs>
มันง่วงหมดแล้ว
โอ้ยเอาพี่ยูโรเบิ่งเด้อบุเด้อปา
มันเครียดกับ
<laughs> ตืบกับบอไซ รองเท้าบูทต้องเขาแล้วอืมเจ้าต้องขอผู้ใหญ่ใจดีซะแล้วนี่เพิ่นก็ยังจัดให้ข่อยนี่รองเท้าคู่นึงเจ้าคือบ่ได้มารองเท้าบูทบ่เต็มสูบเด้นี่
เท้าบูก็ไม่ใส่ เออเราบ่ได้จัดให้
อืมพูดอ่ะอันนั้นก็ต้นบักม่วงครับบักม่วงน่ะเจ้าสิไปปลูกใส่บักม่วงไงน่ะคือเอาลงมาจังซั่น
มะม่วงเราจะปลูกโซนนี้
ใส่
เนี่ย
อย่าอย่าฟ้าปลูกได้บางนี่เพราะว่าข่อยสิเอารถไถมาไถอีกอยู่มันยังบ่แล้วมื้ออื่นเขาเจ้าสิรถดำเพื่อเพิ่นแล่นเข้ามามันสิบ่แย่
มะม่วงเอาไว้
แต่บริเวณถนนนี่อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรตรงนี้เผื่อเขาจะวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ว่าถ้าปลูกได้ก็ปลูกตรงนู้นโน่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 นปลูกรถเจ้าสิปลูกต้นหยังก็ปลูก เออเอาคือว่าสิเซ็ตบักทุเรียนใส่สนามคือเอาลูกต้นไหนมาใส่นี่แล้ว เฮ็ดไปปลูกทุเรียนนี่แหละนี่เจ้าบ่คือเอาทุเรียนมาใส่คู่สระจังซี่ หรือว่าจังได
กี่ต้น
ฮะ
ทุเรียนเหลือ
เหลือกี่ต้น
สองสามอันนี้น้ำอันนี้อันนี้ต้น
เอา บ่เป็นหยังเด้อจะปลูกหม้องใดกัน
อันนี้อันนี้
มื้ออื่นถ้าแม่นผู้ใหญ่ใจดีพี่ยูโรเห็นสิ สั่งการจะมาแต่หนองคายมาปลูกใหม่เด้อคุยกันแล้วเนาะเอาบ่เป็นหยังผมมีหน้าที่ถ่ายเนาะให้พี่ยูโรดูว่าพี่หนึ่งหรือไทยเนี่ยเอาต้นทุเรียนมาปลูกตรงนี้นี่หกต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าอยู่ตรงคันคูสระนี่แหละอ่าอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าสองคูเนี่ยยังไม่เอาทุเรียนไปใส่สักต้นเลยอยู่ตรงนู้นเนาะแต่ว่าเพื่อนเอามาปลูกตรงนี้นะอ่ะก็ไม่เป็นไรผมมีหน้าที่ถ่ายเพราะว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมเพราะว่าผมรับผิดชอบทำรั้วเนาะอ่าทำรั้วสร้างบ้านถมที่ขุดสระอ่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเลขาเนาะอ่าผมก็ไม่รู้ว่าประสานงานกันยังไงว่าปลูกตรงไหนตรงไหนเนาะอ่าอันนี้ก็คือไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมเด้อเดี๋ยวว่าปลูกจุดไหนเนาะอ่าแต่ว่าผมจะดูแลให้อย่างดีที่สุดไม่ให้มันตายเนาะอ่าจะจะมารดน้ำเกือบทุกทุกวันเนาะครับเนาะอ่าที่ผมทำงานอยู่ตรงนี้แหละจะมาดูมาสอดส่องให้เนาะ ไม่แน่ล่ะถ้าทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าอะไรเสร็จเรียบร้อยต้นไม้ก็เจริญเติบโตงอกงามไปเนาะครับเนาะไม่แน่อาจจะ พี เอส ไอ เข้าก็ได้เนาะครับเนาะอาจจะติดกล้องวงจรปิดเนาะครับเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้นี่ เอาเสามาอีกเสาเสาเหมือนกับเสาไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าไม่เอาขนาดใหญ่ขนาดนั้นเป็นเสากลมเนาะราคาถูกหน่อยนึง ตั้งขึ้นตั้ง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 จักสามสี่เสาแต่ละหัวมุมแล้วก็ทำ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์อ่าโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็เป็นไฟส่องแสงสว่างไว้เลยอ่าจะสวยเลยตรงนี้นะมองกลางคืนมันจะไม่เปลี่ยว มะม่วงก็จะไม่หายทุเรียนเป็นลูกขึ้นมาแล้วก็จะไม่หายอ่าทุกอย่างก็จะไม่หายแล้วติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ทำให้มันมีแสงสว่างนะผมสอบถามแอดชัยว่าแอดชัยว่าจะใส่หมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใส่ทุกต้นแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะเป็นไฟอ่าไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนเนาะอันนี้ก็เสนอให้กับผู้ใหญ่ใจดีถ้ายังดูในคลิปนี้แล้วแล้วได้เห็นเนาะก็นี่แหละครับ ทำเสาเสาเหล็กขึ้นเนาะอ่าเสาเสาแล้วก็ใส่อ่าพลังงานแสงอาทิตย์คือเราไม่ไม่สูญเสีย ค่าใช้จ่ายเสียค่าไฟเนาะอ่ามันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นเลยความสว่างมันก็แล้วแต่วัตต์มันเนาะอ่าจะสวยมากๆเลยเนาะครับเนาะอ่า ไหน
มาแล้วเจ้ามา
อะไรนี่นะ เอาโอ้รับงานรับงานเลขารับงานไว้เลย โอ้โทรมาจากเยอรมันแล้วบ่ป๊าดเพิ่นคุยกันเรียบร้อยแล้ว อืมเอาผู้ใดโทรมาน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดนี่ใส่เบิ้งผู้ใดป๊าดโทรมาจากเยอรมันอ่ะคือบ่มีเสียง อืม
นี่
บ่โทรศัพท์เจ้าคือบ่ค่อยมีเสียงคือใส่เสื้อสีฟ้าคักแก
คุณอะไปเบิ่งต้นไม้อยู่ต่างประเทศอีกแล้วกูปวดหัว
โอ้ใส่อยู่ต่างประเทศก็ไปเบิ้งต้นไม้ ปาติโท โอ
อย่าดูมากอย่าดูมาก
้
ยูทูบ ปลูกต้นไม้ค่อยตามเจ้าบ่ทัน
เออ เออ โอ้โห
คุณอาคุณอา
นี่ครับ
ตาเนี่ยเอามาเห็นบ่
อ่าอันนี้ก็
อันรอพี่
คนอยู่ข้างๆเด้อนี่เด้อเพิ่นก็ได้มาทำงานด้วยวันนี้นะจะปลูกต้นมะพร้าวอ่าบักพร้าวเนี่ยก็บ่แม่นบักข้าวธรรมดาเด้อนี่เออบักพร้าวแก้วบ่ไว้ บักบักพร้าวบ้านแพ้ว โอ้มะพร้าวกะทิเพิ่นว่า อือหือ อ่าจะปลูกตรงไหนปลูกตรงไหนปลูกตรงนี้นะครับนี่
กะทินี่ย่านเขาเอาอยู่ออกมาสิเป็นกองขวดไฟเอาตัวในเต้นบ่
อ่า โอ้โหอ่ะต้นมะพร้าวเนาะอ่ะต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวกะทิเพิ่นว่าต้นละสามสี่ร้อยว่าซานเพิ่นว่าเอานี่ครับเนาะวันนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวเนาะอ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมที่เอสชัยก็ปลูกต้นมะพร้าวเหมือนกันเนาะอ่าอยู่ฝั่งนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวเนาะครับเนาะเอาก็ไปเอาเครื่องมาเจาะบัดนี้เจาะลงเลย อ่านี่ครับปลูกมะพร้าวถูกต้องไหมถามพี่ยูโรด้วยว่าปลูกตรงนี้ใช่ไหมนี่ต้นมะพร้าวนี่
ต้องถูกต้อง
ค่อยๆยกล่องเบิดจักเงินเกือบหมื่นมาปลูกต้นมะพร้าวโอ้แพ้คือว่าสิปลูกทุเรียนซะนะ
ยังไงทุเรียนนั่นไง
อืมอ๋อทุเรียนก็อยู่ตรงนี้อ่ามะพร้าวก็อยู่ตรงนี้เนาะอ้าวแล้วแต่เนาะอ่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดี
มะพร้าวจะปลูก จะปลูกข้างๆเนี่ยให้ให้มันอยู่ข้าง
อันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของเลขาเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นสั่งการกันมาว่าให้มาปลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมมีหน้าที่ขุดสระแล้วก็ยกล่องให้เนาะครับเนาะ
เห็นว่าสั่งมาพิเศษเจ้าอยากเห็นหน้าบ่นะสั่งมาพิเศษคนเสือส้มนั่น
อ่า นี่ครับเนาะ อันนี้ก็สั่งมาพิเศษคนสวนคนใหม่นะนี่
เอาก้าวไกลมาเลยนะ
<laughs> อ่านี่ครับปูดาอันนี้ก็ใส่มาในชุดสีส้มมากับหนึ่งฤทัยเนาะครับเนาะ
ส้มรักพ่อเห็นบ่
นี่ ส้มรักพ่อเนาะอันนี้ก็ต้นมะพร้าวเนาะมะพร้าวนี่นี่นี่มะพร้าวหมดเลย มะพร้าวพันกะยังเกาะนวลมันจะเป็นกะทิบอกเพิ่นว่า
มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิโอ้สำหรับกินนวลมันเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอฟ
หาต้นไผ่เอามาแล้วค่ะ
ซี ไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ
เราห่วงต้นไผ่กินสด บอกแล้วนะต้นไผ่มาแล้ว
ฮะ สวัสดีครับ
ต้นไผ่กิน